หลังจากที่พวกเรา3คน ได้พบเจอกับตำนานเรื่องลึกลับ เรื่องที่2ของโรงเรียน หุ่นลองเสื้อ ที่สามารถ เคลื่อนย้ายตัวเองได้ พวกเราก็กลับมานั่งปรึกษากันตามปกติ ไลลาเอง ก็ยังคงตามหา เรื่องลึกลับต่อไป โชคดีที่งานกลุ่มของพวกเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะได้ไม่ต้อง ขึ้นไปผ่านห้องชมรมเย็บปักถักร้อย ตอนกลางค่ำกลางคืนอีกแล้ว ส่วนไอเอฟ ต่อให้มันโดนผีหลอกจนแทบจะจับไข้ แต่ในเช้าวันต่อมา มันก็ยังคงร่าเริงตามภาษาชายรักอิสระของมัน ส่วนผมเอง พอได้พบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ผมก็สงสัยว่า เรื่องราวต่อไปนั้น มันจะเป็นอะไรกันแน่ ตอนพักเที่ยง ผมมานั่งที่ม้านั่งในโถงทางเดิน ผมก็เห็นไลลา ไม่ได้มาหาผมเหมือนเมื่อวาน ผมก็แปลกใจ ปกติเธอจะมาหาผมทุกครั้ง เธอคงไปหาข้อมูลเรื่องผีอยู่แล้วมั้ง ซึ่ง ก็เป็นอย่างที่ผมคาดการไว้จริงๆ เมื่อระหว่างที่จะเข้าเรียน ไลลาก็วิ่งมาหาผมอย่างรวดเร็ว
ฉันเจอเรื่องลึกลับเรื่องที่3แล้ว ห้องเรียนคู่ขนาน ฉันใช้คอมพิวเตอร์ในห้องสมุด บังเอิญไปเจอกระทู้หนึ่งจากศิษย์เก่า
เธอเปิดไดอารี่ให้ผมดู ไลลาวาดภาพห้องเรียน ที่มีผีตัวน้อยๆอยู่ในนั้น เฮ้อ น่าเอ็นดูเสียจริง ผมได้ถามไปว่า ห้องเรียนคู่ขนาน มันเป็นยังไงล่ะ ผมเองก็เริ่มสนใจ การตามหาเรื่องผีไปกับเธอด้วย ไลลาเล่าว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เส้นเวลาของสองโลก มาประจบกัน หลัง5 โมง และวิธีการที่จะได้เจอกับห้องเรียนที่ว่านั่นก็คือ คนที่อยากเห็น จะต้อง ค่อยๆเดินถอยหลังบนบันได ของชั้นที่3เดินถอยหลังจนกว่าจะถึงที่พัก เมื่อทำเสร็จ จึงหันไป ก็จะพบกับห้องเรียนที่มีวิญญาณมากมายเดินเข้าห้อง เหมือนกับว่าพวกเขามาเรียนกันตามปกติ
แต่ว่าวิธีนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงสะดุดขาตัวเองเหมือนกันนะ ฉันจึงให้นายไปดูข้างหลังให้หน่อยน่ะ
ผมก็คิดนะว่ามันก็ถูกอย่างที่ว่าแหละ บันไดมันอยู่ชั้น3ถ้าเกิดสะดุดล้มขึ้นมา หรือตกใจกับสิ่งที่เห็น อาจจะได้รับบาดเจ็บได้ ผมเลยตอบตกลงไป เมื่อเวลาคาบเรียนสุดท้ายมาถึง คุณครูอนุญาตให้ออกไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว ผมเองก็อยากจะเข้าห้องน้ำเหมือนกันแหละ ผมจึงลงไปชั้นล่างสุด ขณะที่ผมเดินลงไปตามทาง ผมก็เห็นนักเรียนชั้นเดียวกันคนหนึ่ง เธอก้มหน้าก้มตาและจับแว่นของเธอ เธอเดินอย่างเร่งรีบ และก็ชนกับผม
ขอโทษค่ะ
เธอผงะไปด้านหลังเล็กน้อย ก่อนที่จะเอ่ยคำขอโทษ ก่อนจะรีบมุ่งหน้าไปต่อ ไม่เป็นไรครับอ้าว เธอไม่ได้ฟังผม ผมก็เดินมองเธอ เดินจนหายลับสายตาไป เอ๊จะไปไหนของเธอกันเนี่ย ผมเกาหัวด้วยความงุนงง เมื่อผมมาถึงข้างล่าง ผมก็เห็นไอ้เอฟกำลังเตะบอลกับกลุ่มทีมของมันสักพัก ผมก็เดินไปคุยกับมัน เอฟ ช่วง5 โมงเนี่ย เอ็งมากับกูได้ปะไอเอฟหันมามองหน้าผมด้วยความสงสัย มีอะไรไว้มิก ตอนเย็นไลลาจะไปพิสูจน์เรื่องลึกลับเรื่องที่3น่ะ มาด้วยกันป่ะ ไอเอฟมาทำหน้าตาเหลือหราก่อนจะพูดว่า นี่ เอาจริงดิ ยายไลลา ยังจะไปตามล่าหาผีอีกเหรอวะเนี่ย ครั้งที่แล้วกูเกือบแย่เลยนะเว้ย มันบ่นอุบอิบออกมาการใหญ่ ผมก็เลยขัดไปว่า เอาเถอะน่าไปเป็นเพื่อนไลลามันหน่อย เราไม่ได้ทำวิธีการเห็นผีด้วย แค่ไปช่วยดูแลความปลอดภัยอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก ไปด้วยกันแป๊บเดียวเองนะ ผมพยายามเกลี้ยกล่อมไอเอฟไป เออ ก็ได้วะ แต่อย่าเกิน1 ทุ่มนะเว้ย ผมพยักหน้ารับไป เฮ้ย ผมว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้น ผมก็หวังไว้แบบนั้นแหละนะ เมื่อเวลา5 โมงเย็น พวกเรา3 คนก็มาถึงบันไดชั้นที่3ไลลาก็บอกให้ผมกับเอฟรอดูเธอที่ตีนบันได ไลลาสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะค่อยๆ เดินถอยหลังขึ้นไปบนบันได
1 2 3 4
บันไดมันมี10 ขั้น เธอก็นับไปตามปกติ ผมกับไอเอฟก็มองไปที่ไลลาด้วยความลุ้นระทึก
5 6 7
เมื่อไลลานับถึงขั้น6ผมก็เห็นว่าเหมือนกับเธอจะชะงักไปนิดหนึ่ง เธอหน้าซีด ก่อนจะนับเลข7
8 9 10เอาละ
ครบแล้ว หลังจากนั้นไลลาก็ตั้งสติ ก่อนที่จะค่อยๆหันไปด้านขวามือของตัวเอง หลังจากนั้น ไลลาก็ตาเบิกโพลง ก่อนที่จะพูดว่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ อะไรนะ ผมอึ้งกับคำตอบของไลลาที่อยู่ๆ กรรมวิธีที่สำรวจเรื่องลึกลับกลายเป็นว่า ไลลาไม่ได้พบกับห้องเรียนคู่ขนานที่ว่านั่นเลย
อะไรกัน นี่ฉัน ทำวิธีไหนผิดไปเหรอเนี่ย
จู่ๆไอเอฟก็หัวเราะขึ้น <laughs> ไลลา เธอทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าที่เธอทำมาอยากมองเห็นอากาศได้ยังไงข้าว่าไอ้ตำนานห้องเรียนผีสิงน่ะคงไม่มีหรอกมั้ง ขณะที่ไลลากำลังงุนงง เราทั้งสามคนสะดุ้งโหยง เมื่อมีเสียงอะไรสักอย่างตกลงมาเสียงดัง เราทั้งสามคน หันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก เฮ้ย อะไรมันตกลงมาวะ ไอเอฟมันถามผงผางออกมา ผมยังไม่ทันที่จะนึกคำอะไร จู่ๆไลลาก็มองไปที่ชั้นสี่ ก่อนที่เธอจะออกวิ่ง ผมก็ตกใจเลยเรียกไอเอฟให้ขึ้นไปด้วย หลังจากถึงชั้นสี่ ผมก็เห็นไลลา เธอได้หยุดมองไปที่หน้าห้องหนึ่งผมมองขึ้นไป ห้องของมอไหน นี่มันห้องเรียนเรานี่หว่า ผมก็มองไปตามไลลา ในห้องเรียน ผมก็เห็นเด็กสาว ถักผมเปียคู่ดูเรียบร้อย เธอคนนั้นกำลังกุมมือของตนเองแน่น เมื่อเธอคนนั้นหันมามองพวกเราผมก็จำได้เลยทันที นี่เธอคนนั้นนี่นะ ใช่ครับ เป็นเด็กนักเรียนที่ใส่แว่น คนที่เดินชนผมตอนนั้นเอง เด็กคนนั้น ไม่ได้เห็นพวกเรา ก็มีท่าทีที่ตกใจเล็กน้อย ก่อนที่จะถอยหลังไปชิดมุมเสานิดหน่อย
มาที่นี่ได้ยังไงคะ
ไลลาก็ตอบคำถามเธอคนนั้นไป
ฉันได้ยินเสียงอะไรหล่นลงมาเสียงดัง ฉันเลยขึ้นมาดู
ผมก็สาดสายตาไปมองที่ห้องอีกฝั่งหนึ่ง ก็เห็นไม้ม็อบไม้กวาดและที่โกยขยะ ล้มกองระเกะระกะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ผมเกิดความสงสัยนานาในหัว แต่ไม่ทันที่ได้คิดอะไรต่อ ไลลาก็ถามเด็กสาวคนนั้นไปว่า
เธอเห็นใช่ไหม
เธอไม่ตอบอะไร ได้แต่ตัวสั่น และพยักหน้าเบาๆ กูว่า รีบออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ กูรู้สึกว่าบรรยากาศไม่โอเคแล้วว่ะ สิ้นประโยคของ AF ประตูด้านหลังมันก็ปิดกระแทกกันเสียงดังลั่น พวกเราทั้งหมดก็สะดุ้งเฮือกก่อนจะถอยห่างออกมา เด็กสาวคนนั้นก็ทรุด ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ออกมา ไอเอฟมันคงโมโหหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยฟรีคิกใส่ประตูจนมันเปิดออกมา แม่งเอ้ยทำกูตกใจหมด ไม่รอช้า เราจึงประคอง ตัวของเธอคนนั้นขึ้นมา ออกมานอกห้อง แต่ยังไม่ทันที่จะหายตื่นตระหนก พวกเราก็เห็นภาพที่ทำให้ขนลุกไปทั่วทั้งตัว บริเวณทางเดินทั้งหมดของชั้นนี้ เต็มไปด้วยร่างของสิ่งที่เคยเป็นคนมาก่อน ใช่ครับ ผมบอกว่าเคยเป็นคน เพราะร่างพวกนั้นน่ะมันบิดเบี้ยว ไม่สมประกอบ บ้างก็แขนหัก ขาหัก หน้าเละ บ้างก็ไม่มีหัว ผมกับไอเอฟมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ขณะที่ไลลาตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น
ในที่สุดก็ออกมาจนได้นะ ดีเลย
เธอคว้ากล้องออกมากดชัตเตอร์รัวๆ เอาอีกแล้วนะไลลา ผมคว้าแขนเธอ วิ่งไปหา AF ที่มันเผ่นไปก่อนหน้านั้นแล้ว และแล้วพวกเราก็ลงมาถึงชั้นล่างได้ โดยที่ไม่มีอะไรกั้น พวกเรากลับมาอยู่ที่ม้านั่งอันเดิมที่เคยหนีผีครั้งที่แล้ว ไอเอฟก็บ่นไลลาเป็นการใหญ่ แต่สักพักผมก็หันมามองเด็กสาวคนนั้น ผมก็เลยขัดการเถียงของทั้งสองคนนั้นออก เอาละเอาละเลิกเถียงกันก่อนดีกว่า เราจะยังไงกับเธอคนนั้นล่ะ เมื่อผมพูดจบ ไลลาก็เดินไปคุยกับเธอ แต่เธอก็บอกว่า
เดี๋ยวขอคุยวันอื่นนะคะ ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
ไลลาจึงไม่ได้ว่าอะไร ก่อนที่จะกลับบ้าน ไอเอฟ จึงไปคุยกับสาวแว่นต่อ และไม่นานนักมันก็ได้เบอร์โทรศัพท์ของเธอมาเฉยเลย ไอเอฟ ว่าแล้วไง นี่เองจะจีบน้องเขาใช่ไหมเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ ไอเอฟ ถึงมันจะดูเป็นคนเจ้าชู้ประตูดิน แต่มันก็ไม่เคยทำอะไรเกินเลยกับใครหรอกนะ เป็นอันจบ เรื่องลึกลับเรื่องที่3